คอร์สการเรียนการสอนของผมไม่มีการแกล้งใครนะ ไม่มีให้เต้นท่าไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาไม่มี ไม่มีให้พวกเราต้องทำอะไรที่มันลำบากใจไม่มีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่คอร์สการเรียนการสอนนะครับถือว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ เบ็ดเสร็จสำเร็จรูปคอร์สหนึ่งนะที่ผมทำมาทั้งชีวิตนะครับเพราะว่า เราทำเรื่องราวแบบนี้มานานมากแล้วเป็นระดับ20 ปีนะครับ คอร์สเนี้ยถ้าผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับถือว่าตกผลึกแล้วก็ถ้าใครคิดต่อจากคอร์สนี้ได้นะ มันเป็นแรงผลักดันให้คนประสบความสำเร็จในชีวิตเยอะมากนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ กำลังจะบอกกับพวกเราว่า ทำใจให้นุ่มๆอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับแล้วปลดปล่อยนะครับแล้วพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอดีตปล่อยไป แล้วเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ Start again to happiness เริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำตัวใหม่ อย่าทำตัวหงอยเหงาเศร้าซึม ผมทำคอร์สการเรียนการสอนมามากแล้วคอร์สการเรียนการสอนของผมไม่มีการแกล้งใครนะ ไม่มีให้เต้นท่าไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาไม่มี ไม่มีให้พวกเราต้องทำอะไรที่มันลำบากใจไม่มีครับ ทำตัวให้นุ่มๆทำจิตใจให้เนียนๆอย่าไปคิดอะไรเยอะปวดหัว นะครับ นับจากนาทีนี้เป็นต้นไปเราจะได้ร่วมกิจกรรม แบบชนิดที่ว่าหายใจไม่ทัน